โอเคครับกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในช่องเวลาว่างนะครับ วันนี้คุณก็กำลัง <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมไหมครับเอาตัวรอดที่มีซอมบี้นะฮะ เป็น part นะ ตอนนี้ซอมบี้มันก็เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เราก็ต้องสู้กับซอมบี้ไปก่อนนะฮะทุกคน ช่วง เนี่ยมันวิ่งไวมากเลย ดูดิ ขออนุญาตสู้กับมันแป๊บนึง แล้วก็จะปรับเป็นหมวดแบบ ไม่ยากอะ หมวดไม่ยากๆนะ หมวดไม่ยากๆก็คือหมวด easy นะฮะทุกคน เพราะว่าถ้าเราเล่นเนี่ย easy มันยังเกิดตั้งแต่ตอนเช้าจนถึงตอนเย็นเลยทุกคนดูนี่สิ ซอมบี้เต็มไปหมด แล้วก็ต้องรีบเล่นถึงผมไปลงมอดสะดวกแค่ไหนแต่ คิดอะไรอยู่เนี่ย จะกะให้ตายใช่ไหม เฮ้ยไปขอไปตัดต้นไม้ต้นใหญ่ๆก่อนละกัน ใหญ่ๆปุ๊บ สุดปุ๊บอันแน่ทำไมมองสูงจังเลย เฮ้ย มันเกิดในป่าได้ด้วย ลืมไป เยี่ยมเลย เคาะหลังสักทีหนึ่ง ตั้งสูงใหญ่ ได้9บล็อก ไปทุกที่ก็มีแต่ซอมบี้ ตอนเช้าเป็นหมวดปลอดภัยก่อนได้ไหมอ่ะ เพราะว่า ตามไม่มา มันตีติดสโลด้วย ขนาดลง easy นะเนี่ย ถ้าไม่ได้ลง easy มันจะเป็นยังไงครับทุกคน โอ้โห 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 ถ้าปรับ easy มันยิ่งยากหรือเปล่าเนี่ย ตีมัน ตีมันไป ตีมันไป น้องหมา น้องหมามาช่วยที มันโหดเกินไปแล้วน้องหมา ตายแล้วตัวนึง เฮ้ยได้น้ำอัดลมมา กินไม่ได้อีก ของตกแต่ง เรายังไม่หิวต่างหากเรา ขอฟาร์มไม้ก่อนละกัน วันแรกเราก็ต้องสร้างบ้านแล้วเหรอเอ้ยมันเกิดมาใหม่แล้ว สร้างบ้านก่อน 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 โอเค เรียบร้อยแล้ว สร้างตรงนี้แหละ เป็นแหล่งไม้ด้วย ไม่เน้นสวยครับ เน้นอยู่รอดครับตอนนี้ ซอมบี้เริ่มมาลุมล้อมแล้วครับทุกคน ต้องรอซอมบี้ให้ออกมานะเพราะว่า ตอนนี้ซอมบี้มันลุมล้อมกันหมดแล้วไง สักพักมัน AI ฉลาดต่อบล็อกขึ้นมาเฮ้ยบล็อกหมด เฮ้ยเอาให้พอเอาให้พอนะขอร้องล่ะ เอาบล็อกนี้มาด้วย มาเถอะมาเถอะ เราต้องล่อมันออกมา ต้องล่อมันออกมา เรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้เราก็ได้บ้าน เรียกว่าบ้านดีไหมหรือว่ากองขยะเรียกว่า เราจะตัดไม้ยังไงดีถ้าเรามีซอมบี้รุมล้อมขนาดนี้ ตอนนี้เลือดเราก็เต็มแล้ววิ่งไปเลยทุกคน วิ่ง ถ้าตามมาเดี๋ยวถ้าไม่ตามเดี๋ยวให้500ไม่ไหวอ่ะทุกคนตอนเช้ามันแบบว่า โหดขนาดนี้ที่ตอนกลางคืนมันจะโหดขนาดไหนเนี่ย ปลอดภัยไว้ก่อน ปลอดภัยไว้ก่อนนะทุกคน เปิดโหมดปลอดภัยไว้ก่อน ขออนุญาตโอเคแล้วมันน่าจะไม่ตีแล้วใช่ไหม ตอนนี้จะเปิดโหมดอยู่นะ ขอเก็บของแป๊บนึงนะทุกคน ขอตัดไม้ก่อนนะครับทุกคนเอาไว้ตุนตอนกลางคืนนะครับ ทุกคนครับเราเจอถ้ำครับทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ลำดับแรกนะครับครับที่ขุดหมอ เยี่ยมเลย เราจะสร้างบ้านตรงนี้เลยทุกคน แถลง ขาดแค่เหล็กเอง ได้ไหมเท่าไหร่อ่ะ ยังไม่รู้ พอเรา ไปหา mod ลงได้ปุ๊บแล้วก็เราหา add-on ลงได้ปุ๊บแล้วก็มาเล่นเลยนะทุกคน add-on นี้มีชื่อว่า add-on ผมไม่บอกหรอกเดี๋ยวทุกคนรู้นะ ไม่อยากให้ไปเล่นหรอกเพราะมันอันตรายเกินไปนะครับ ไม่อยากบอกหรือไม่อยากให้เขาเล่น อ๋อ ไม่บอกหรือว่าไม่รู้เนี่ย ผมรู้หมดแล้วเนาะ มันชื่อว่าอะไรนะ ผมลืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่หามาแล้วผมก็ลงเลย ท้ายคลิปมีบอกนะว่ามันคืออันไหนนะ มันต้อง โอเคมันยังไม่ทำร้ายเราตอนเช้า ที่จริงมันทำร้ายแต่เราเปิดโหมดไว้ เปิดโหมด ปลอดภัยไว้มันจะได้ไม่ต้องมา รำคาญเราในวันนี้ ครับมา จะเอามาล้อมถ้ำก่อนนะทุกคน นี่คือบ้านของเราในช่วงแรกๆ เราน่าจะมีบริการประทับใจเลยนะ โอเค ปิดไปเลย ด้านบนด้วย ด้านบน โอเค แล้วก็ตรงนี้ นี่ไง ช่วงแรก ช่วงแรกๆ ซอมบี้โหดมาก โหดจริงๆ หวังว่ามันจะไม่มี AI ที่ฉลาดนะ ถ้ามันมี AI ฉลาดนี่ คงจะอยู่ไม่รอดหรอก น่าจะตายทันทีเลยอะออกไปตอนกลางคืนตายทันทีอะ เราต้องการบล็อกเราต้องการโคมาหนึ่งอันนะทุกคนนะ อันนี้ขาด สตรีกทำไมเราไม่บอกเราเดี๋ยวเราเจิดให้ ครับมาสองอันนะฮะ วางไป วางไป นี่ด้วยเฮ้ย ตรงนี้ยังมีที่โล่งอยู่ อย่าให้ซอมบี้มันเข้ามาได้นะทุกคน เราต้องมาปิดไว้อีก ไม่เป็นไรเพื่อความปลอดภัยของเรา เรายอมทำได้ทุกสิ่งนะครับ เฮ้ยเราน่าจะมีที่ล่อซอมบี้ที่เราจะขุดหลุมนะ แบบล่อซอมบี้ให้มันตกลงไปแล้วเราก็จะทำเป็นฟาร์มซอมบี้เลยเนี่ย น่าจะเป็นที่ EP 3นะคะทุกคน ลืมคราฟมา คราฟมาเถอะ จะทำแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเริ่มจะออกตามล่าแล้วนะทุกคน ยังไม่ได้ลง add-on ในนี้มาเลยอะ add-on ทำให้แสงสว่างเวลาที่เราถือท็อตอะ เร็วมันจะมาแล้วพี่น้อง ทำกำแพงเลย อันนี้ทำเป็นกำแพงเลยพี่น้อง เร็วเร็วเร็วเร่งรีบเร่งรีบ ปึ๊บ อ่ะฮะ ต้องทำเป็น ปิดด้วยปิดไว้ปิดไว้เผื่อซอมบี้มันเข้ามาได้ ปิดปิดปิด ปิด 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 ขึ้นไปปิด ขึ้นไปปิด ขึ้นไป ไป ไปปิด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตัวเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย